อร่อยมองตา
เฮ้ยมองตา
อร่อย นะครับ
ใช่เพราะ อะไรหวาน พริกปีศาจ
น้ำผึ้ง เออจริงเหรอ
ก็มีใช่มีน้ำผึ้งที่มันหวานนะ
ครับผมแล้วต้อง
แล้วก็ความเปรี้ยวของไอ
โยเกิร์ตมายองเนส
ตัวโยเกิร์ตใช่
มี
แต่ความเผ็ดของพริกปีศาจด้วย
แล้วก็ได้กลิ่นพริกไทยมีอุ้ยอร่อยอ่ะไม่ดีว่ะ
แล้วเปรี้ยวของมะนาวพี่ไม่ได้ใส่มะนาวหรอ
เฮ้ยจริงอันนี้จริงไม่อวยที่จริงไกลเลยมองตาได้เลยแบบ
เออ
อร่อย อร่อยมองตา
เฮ้ยมองตา
อร่อย นะครับ
เกือบจะเชื่อแล้วอีกนิดนึง
มองตา
มองอีกนิดนึงมองอีกนิดหน่อย
อร่อย
ซูมหน่อยซูมนิดนึงซูม ซูมไม่ได้นะโอเค นะ ดีดีดี
เฮ้ยดีว่ะ
ดูพี่
เฮ้ยมองตา
นะดูพี่ดูผมครับมามองตาครับ นี่ มองตาผมครับ นี่